เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันนะครับผม เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ได้รับข่าวดีแล้วบอ <laughs> ได้รับข่าวดีแล้วบอครับ ต้องรอต้องดูวันที่ยิบกรอบครับทอดกรอบ <laughs> เอามาทอดกรอบนะแล้วก็อะไรนะแกงชูจีนะผัดชูจีนะโอ้อร่อยนะครับผมปลาหมอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะผมเขาจะให้เราทำ ทำก็นั่นนะครับผมแต่ทำได้โอ้ทำได้จะคลิปสองคลิปพอนะไม่ต้องทำเยอะนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณบุญเชิดนะครับผมเชิดแต้มโคกสูงนะครับคุณเชิดแต้มโคกสูงนะครับผมกำลังรับชมนะครับผม ศักอันทุนะครับกำลังรับชมขอบคุณมากครับพี่ผมผันก็น้ำลำไยครับ <laughs> น้ำลำไยและหัวใจครับขอบคุณมากครับผมเพื่อนลุงหนวดคนเดิมก็สวัสดีทักทายครับคุณบางออนนะครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากมากครับผมทักทายกันนะทักทายกันนะคุณพี่ปานี่ก็จะนอน เถิดนะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เธอวันยืน คืนนี้เรียนแจ่ม ขอจอดค้างแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่นนะครับผม เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ให้ กับวันนิ่งก็ มาเปิดบ้านครับผม อาจจะเลยประมาณสักห้านาทีขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ้านสวนริมหนองนะครับขอบคุณมากครับณหนองซีครับขอบคุณมากครับผมกำลังรับชมขอบคุณมากครับพี่ชายครับขอบคุณคุณแม่จิมก็มาทุกวันทุกวันนะครับ <laughs> ท่านท่านนอนเด็กนะครับผมนอนมาคอมเมนต์เห็นหน้าค่าตาก็ดีใจแล้วขอบคุณมากครับดีใจแล้วนะครับผมกำลังใจให้กันไปนะครับพี่ประมาณคงว่าก็ เพื่อนลุงหนวดคนเดิมสวัสดีจ้าเพื่อนลุงหนวดคนเดิมแล้วคนรอรอจ้าคนรอรอด้วยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมดื่มน้ำดื่มท่าใจเย็นๆก่อนนะคุณดอกไม้ครับผมคุณเชิดนะครับผม ดื่มน้ำใจเย็นๆก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับมากครับผมพี่อุดรก็ขอให้ได้รับข่าวดีไวๆนะครับขอบคุณมากครับผมหนูหนูวิจิตรก็ ว่าผ่านคุณว่าทอดบอกมานะครับผม <laughs> พี่สาวพี่สาว <laughs> ไปเข้าไปดูเข้าไปดูคลิปท่านนะท่านบอกมานะครับผม มีคนถามว่าผมทำไมสวยจังประมาณใจน้องหล่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ให้นะครับผม ก็ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ กำลังใจไม่มีวันหมดนะครับทำให้งดส่งกำลังใจลบไปแล้วนะครับลบไปแล้วก็ยังรอตรวจสอบอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับถามมาก็จะจะบอกนะบอกว่า รวมกันไว้ยังเป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย ขอบคุณมากผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจก็จะเตลกันสนุกสนานกันไปนะ ก็รออยู่นึกว่ามานึกว่ามาอยู่หน้าบ้านเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเราสะใภ้เกาหลีเนี่ยนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับผมแล้วคุณ <coughs> คุณพี่ชายนะพี่ชายเนาะ ทักทายกันไปเรื่อยๆครับทักทายกันไปเรื่อยๆนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายเนาะ แล้วก็เปิดบ้านรอเพื่อนๆนะครับรอเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆครับผมจริงก็ เชิญครับ <coughs> กำลังรับชมเช่นเดียวกันนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ประธานสมบูรณ์จากัน น้องเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับผมมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่หนูพิจิตรกำลังรับชมขอบคุณมากครับผมพี่หนูพิจิตร <coughs> ครับผมสวัสดียามค่ำเปลี่ยวผ่านไปผ่านมานะจะได้ไปไปไปอุดหนุนนะครับผม <laughs> ปลาปลาขอบคุณมากครับผมพี่หนูพิจิตรบัวพันธ์ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจก็จะเตลกันสนุกสนานกันไปนะ สวัสดีคุณปรังปึงกำลังรับชมนะขอบคุณมากมากครับคุณพี่ปานีก็สวัสดีจ้าคุณบางออนขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะครับผม <laughs> คุณปันปึงกันนะครับผม <laughs> ก็บอกเพื่อนๆได้เนาะเพื่อนๆจะได้เข้าไปให้กำลังใจนะครับเพื่อนก็ <coughs> ปันปึงบอกสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผมฮ่า ถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดานะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <coughs> สวัสดีครับนะครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้วันเสาร์นะครับผมนี่วันเสาร์ วันนี้ไหนเนาะน้องชาย <laughs> เข้ากันไหนโอ้เข้าเช้าตลอดใช่ไหมเลยเข้าดึก <laughs> เป็นบุญตานะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจแล้วขอบคุณทุกกำลังก็สนุกสนานไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> นอนกินกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อ ให้จอดเรือหน้าบ้านคุณอัปเดต memory นะครับผมอัปเดตเครื่องเนาะ ถ้าถ้าเราเล่นตรงนี้เราเราต้องอัปเดตบ่อยๆนะครับอัปเดตเครื่องบ่อยๆเนาะ คุณย่าจิ๋วเนียนวง ไปธุระเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกแบ่งเวลามาให้น้องหล่อเนาะขอบคุณมากครับคุณพี่บางอ่อนปีหน้ากาหลังก็สวัสดีครับคุณหนูขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับเช้าก็ต้องทำงานเหมือนเดิมครับผม <laughs> ปกติต้องสวัสดีกันแต่เช้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังพรุ่งนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่ปราณีนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับพี่คุณนวลคงกันยาย่านางพอดกอดกอดจ้ากอดกอดขอบคุณมากครับกอดกอดนะว่า รักๆก็กอดกันไปนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณเทินเริ่มใหม่นอนฟังเพลงแล้วจ้านอนฟังเพลงได้ครับได้ครับ ทีที่สมศรีก็ขอตัวก่อนนะนะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณแล้วนะครับเปิดสุดแล้วนะเสียงของน้องหล่อนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณมากๆครับผม อาจารย์จิ๋วเนตรผมก็บัวมันก็มาสวัสดีค่ะทักทายขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <coughs> คุณอาจิ๋ว <laughs> งบ บอยห้าเลยมาเลยครับ <laughs> ไม่นอนครับรอน้องรอปิดบ้านก่อนครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณพิการหลงนะรู้ยังสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมสารโกก็สวัสดีจ้าคุณพิกุลนะครับคุณพี่พิกุลนะขอบคุณมากครับผมยาย่าน้องพรก็สวัสดีคุณรอมาทักทายเป็นกำลังใจให้ครับ พี่ไม่ได้อยู่นานอยู่อยู่งานค่ะขอบคุณมากครับผมพี่หนูไม่จิตครับผมสวัสดีครับคุณสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่พิกุลแพ้วสูงเนินกำลังรับชมขอบคุณมากครับพี่สาวนะครับขอบคุณมากครับผมพี่หนูพิจิตรก็สวัสดีครับผมสวัสดีคุณปราณีคุณพี่ปราณีขอบคุณมากครับผมทุกท่านนะครับผมได้แล้วได้แล้วนะครับผมขอให้นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับเพียงเพียงปังๆนะครับผมขอบคุณมากกลัวกลัวจะแย่งแฟนนะครับกลัวจะแย่งผู้สาวคนสวยนะครับขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวมันจะมันจะลดเยอะนะครับขอบคุณมากครับคุณพี่ปราณีนะ ยายจิ๋วเนียนผมก็สวัสดีทักทายจ้านะทักทายคุณพี่ปราณีนะครับขอบคุณได้เงินคิดทองได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมนอนหลับ ไกล เราไม่คอยพี่ก็ไม่ว่าสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ปราณีภักดีเมนนะครับผม ทักทายกันไปนะครับทักทายกันไปนะเป็นกำลังใจให้กันไป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณน้องสาว บ้านโหน้องหล่อกำลังเซ็ตเครื่องอยู่ครับก็เลย มาเปิดบ้านประมาณสามทุ่มสี่นาทีครับผม คุณใจใจก็เป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณมากๆครับคุณใจใจก็เป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาทักทายพบปะกันนะครับผม นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายกันได้ครับเป็นกำลังใจให้กันครับเป็นกำลังใจให้กันไปนะพี่ปานีมาสิงห์ก็สุดาพรพิมพ์หนูนะครับผม พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแต่คุณพี่สุดาพรไม่หยุดนะครับผม <laughs> ต้องพาลูกหลานไปแข่งกีฬาเนาะก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจ <coughs> ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม หน้าที่เราต้องทำมันเก่านะ <laughs> ช้าประมาณสักสองสามนาทีนะประมาณน้องหล่อเข้าถ้าเข้าดึกนะครับผมถ้าอยู่ห้องก็จะเปิดไวครับเปิดไวอยู่นะครับผม เพราะว่ามาโรงงานต้องมาเคลียร์งานเคลียร์อะไรนะ <laughs> ไม่ต้อง